ไปบ่ถือหยังตัวนี้ตายคือใจอ้อมแปนอยู่
แงนหน้าแบ๊ะๆกันบ่มีเอียวบ่กินข้าวรถ
เออ
อืม
อีกอีกแล้วเหรอเจ้ามือ
อีกแล้วเปิดมา
เออ
คำหนึ่ง
อีกแล้วเหรอให้โอกาสเอาไหมเนี่ย
อื มไม่
ลงซ้ำนี่ก็ได้เงินนะหาเอียวหกเอียวเต็งเอียวอาจสิเอียวสวรรค์ก็ได้หกหาเอียวถือว่าได้
บักข้าบ่เหี่ยวก็วิ่งมา
เอ้าบ่มีเอียวก็สิบ่ได้ตัวข้อยก็สิเบิดตัว
ก็แม่นแหละ
คันมีเอียวเจ้าก็เสร็จข้อยละ
มันก็บ่ตูด
หกหาเอียวก็คานหกหาเอียว
กันไว้ให้การมีเอีย
อยากกันนะยังนะมัน
เอาแม่
เดี๋ยวขอยากก่อน
เอาอยากไปสิบใบ
สิบใบ
แม่นบ่ล่ะ
เอามาเต็งห้า
จะว่าสิบกับสิบแต่แล้วเนาะเต้
สิบใบ
อืมเต็งตามไปเลย
เอาเอาวันนี้ซองใบเนี่ย
บ่
เอา
บิดกันนะ
มันน้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่นเด้ออยู่ตามเอียว
อืม
สองเอียวหกใบ
ห้าสูง
ต่ำสาม
กับตามเดียว
ต่ำสามกันไว้เอาเปิด
ทั้งหมดสามสี่ห้ากักห้าสี่
เยอะ
เหลือกับหาสูงสี่สูง
อืม
ได้เล่น
อ่า
เดี๋ยวเจ้ากะ
เอานี่เอาปะเนี่ย
บ่เดี๋ยวของไหนนะบ่
อันนี้ อันนี้เจ้า
กักหาซี
เจ้ากักหาซีเนาะ
เออ มันอยู่อยู่ใส่ก็เต็งต่ำบ่เออโอเค
เต็งต่ำเจ้าไปกักหาซี
อ่า
หาซี
กลางหาตามเลย
กักหาเอียว
เอาเอาเอาแค่ตัวนี้ได้เรียนได้มั้ย
ได้เล่นคือเก่าเพิ่นกักหาซี
อืม
ข่อยสิไล่ขึ้นมาตัวนี้ซุมซุมซุมตัวเพิ่นเอาไป ได้เล่นอยู่คือเก่า
อ๋อได้เรียนทั้งเบิดเลย
แม่นตัวกักหาซีนี่เนาะกักหาต่ำดีกว่าการบ่มีเอียวข่อยสิเสียเปรียบ
เอาเปิดอืม
เพิ่นว่าหยังเกาะสามสี่ห้า
สามสี่ห้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์
สี่สูงห้าสูง
ตัวนี้อยู่คือเก่า
ห้าสี่สอง
เออสามสี่ห้า
ว่าจะมาเต็งสองดีแล้ว
อ้าวโว้กักหาสี่เสียเต็มตัวนี่
ถือถือหาสี่
จะก็เสียแต่สามสี่ห้ายี่สิบใบสนั่นละ
เสียสี่ห้าสองหมื่นเนาะ
ห้าสูงโอ้
หาสี่อยู่คือเก่าหาสี่อยู่คือเก่า
หาสูงสี่สูงบ่ได้ตัวนี้
มาสิเอามาเต็งสองแล้วเต็งหา
แปดเก้า
หาสี่ไปเด้อเอานี่
ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด
กักหาสี่สามหมื่นเดี๋ยวข่อยสอบมาอีกสามหมื่น
โอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาสกะสามสี่ห้าเนี่ย
หกเจ็ด
เออกับเพิ่นใจ
โอ้เพิ่นจ่ายบ่
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เออเพิ่นได้เรียน
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
จะเต็งยังตอนนี้ข่อยเอามา
ฮะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบแปด
จัก พยักแยกจากต่ำนะมา
ยี่สิบเก้า
อ๋อ
สามหมื่น
สามสิบอันนี้สามสี่ห้าข่อยสอบสามหมื่น
เออ
ไอ้กักหาสี่ลืมไป
อ่า
สามสี่ห้าอีกสองหมื่นเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมันมาสู
แม่น หาสูงก็บ่ได้เนาะ สี่สูงก็บ่ได้เนาะ
สองหมื่น
เป็นอะไรที่ตัวซาดเนาะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
ได้ผัวกำกานี่
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสอง
ก็ได้
เดี๋ยวฮะ
สาม
จะเต็งหาบ่
สี่ห้าหก
จะได้แต่หาที่ตั้งสองพันนั่นเด้อ
เจ็ดแปดเก้าสิบไป
เออ ว่าเดี๋ยวซุมันเหลือไปขอตัวหาสี่หาสูงหกสูงเลยเว้ย เออ
ตอนแรกจะบ่ได้เต็งติ
เฮ้อหาสูงเต็งเต็งเต็งหาหมื่นหนึ่ง
ข่อยเอาลงต่ำเบิด
เออ
เจ๊มาติ่งตำ
ได้ได้ได้ครับเจอีกสองหมื่น
เออ นั่นแหละ
อืมว่า
เพิ่นคิดหาตัวตัวเพิ่นสิจ่ายอยู่จริงเนาะเจ๊
เออ หา
ไปไปจ้าเขาจำบ่ได้ว่าเด้อ
เออ
หาหาสูงพร้อมเออหา
หาสูงไปเอาอยู่พุ่นแหละทางสิบเอ็ดพุ่น <laughs> ว่าอยู่ทางร้อยเอ็ดพุ่น
คือเฮ็ดบาปข่อยเด้อนะเจ้ามือแหม
ไม่กินแน่ลูกค้ากินแต่มื้อก็บ่มีเงินจ่ายหรอกว่ะ
ต่ำสาม
มาสิเอาอยู่มาจากหาตำมาใส่ซองอยู่บ่กล้าปานใดก็เลยหยุดซะ
หกสอง
หกสองเอามาใส่สามเอี่ยวให้หน่อย
อืมอันน่ะ
อันนี้เต็งต่ำเต็งสี่ดิเต็งต่ำขายสี่เลยนะ
เต็งตามติ
ลิ้นแล้ววะ
สิบยังสี่สองต่ำสี่สี่สอง
อืมเสียงหก
สี่สองกับสี่เอี่ยวอึ๊บ
สี่สี่สองสี่สองหกสี่เก้าสอง
สี่สองกับสี่เอี่ยวเห็นบ่ห้าสามเอี่ยว
โอ้ห้าสามเดียว
อ่ะมันมักออกกันนะสิบแปดใบแม่นบ่ว่ามันสิบแปดใบสิบแปดใบหาสาม
จักใบ
หาสามยอนบ่
เอี่ยว อ่า
อ่ะทั้งหมดเลยนะหกสามนี่ของข่อยอยู่คือเก่านอกนั้นเอาเบิดเลยต้นยาวสี่ห้าหกเหลือสี่ห้าหกไปอยู่หกสูง ตัวนี้กักหกห้า
อืม
ติงต่ำกักหกห้า
เอาเปิด
ไฮโลบนาต่ำนะเสียง
เจ๊ว่าเอาเอากลับมาบ่
เสียงก่อยๆเอียว
เยี่ยมมาแล้ว
สามบ่
สองมาแล้ว
สอง
สอง
เอียวกับ
เออหาสาม
เอียวกับสองอะเรียบร้อยบ่ถือถือแต่ตัวนี้
ตาย กับเต็งต่ำดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก้เจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งกับอีกสองหมื่น
โอ หาสามเอี่ยว
โอ้
ห่วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้หมื่นหนึ่งหนึ่งสอง
คือเป็นจังซั่น
มีอะไรขอไปละ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบไปตามเอียว
ว่าสิใส่อยู่สี่สอง
ต่ำเอี่ยว
เต็งตามสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
เอียว
โอ
หนึ่งสอง้สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
มันมันบ่ได้ปิดหน้าต่างบ่
โอเค
โอ้มันขาดอยู่ปิดแล้วเนาะ
อืม
แอร์มันแห้งอ่ะเด้มันตรงไปพุ่นเด้
ปิด
โอ้ผ้าม่านก็
อืม
ออก
ปิดเลย
หึ
ผ้าม่านของแท้
เป็นหยัง
เขาใส่ยางกาวติดไว้ซื่อมันเลยบ่มันเลยบ่
แซ่บมันนึงเลย
เอาจังได้ดี
มันงาม มันงามอยู่แต่ว่า
หึ
มันเสียบเขาเล็กบ่ได้บ่
ต่ำสี่
ฮะ
เก็บบ่ได้เสียบเขาเล็กบ่
บ่มีอีกเขาใส่กาวติดซื่อๆ
อ้อยลง หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาเหรอ เอาเข็มเย็บตัว
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าลงข้างละหาไปดีกว่า
อืม
อิหยังน่ะ
ออกสูงนี่เนาะ
สูง
ปาด
หกหา แค่นี้
เอาหยิบของเจ้าของเตียววันนึงเอาเอามาแบ่งบ่
แม่น
อ๋อ
อ่ะตำสอง
จักใบ
ห้าใบ
ตำสองหาใบ
อ่าตำเอียวหาใบ
ตำเอียวหาใบ
ตำสี่หาใบสี่เอียวหาใบ
อยู่ตำสี่ข่อยวิ่งสี่อย่างเดียวเลยอะตอนนี้
ก็อยากสีอยากสีเดียว
หาสามไปอยู่หกสี่
บ่เอาบ่เอาแต่แต่ต่ำสี่นะผ้าปากเต็งต่ำ
อืม
เอาคืนไหม
อืม
อืม
ผ้าปากเต็งต่ำอ่ะ
ดังคือจังมีหกอีหลีเจหกมาตัวหนึ่ง
สก็เอาขึ้นเลย
เนี่ยอย่าเสียเพิ่น
เออ สู้ออกรถเสียงหกเอาขึ้นรถ
ไปอยู่พาปากเต็งตามเอาขึ้นไป
เออ
อยู่ห้าสูงหกสูง
อืม
อืม
ตัวเต็งเดีย
แค่นั้น สเต็งกับเต็งหก
อืม
กันมีตาแน่แน่
เสียงหกเหรอเสียงสวกสวก
ปูนหกใหญ่ตี
สามสามเอียว
โอ้
ตัวเก่า
แต่เต็งตาม
ผ้าปากเต็งต่ำอืม
โอ้ติดตามเอียวหาไป
บาทที่นี่
แม่นบ่
แม่น
นี่เชื่อใจผู้ใด
เอาข่อยก็เสียคือกัน
อันนี้มือ
สวดสวดเพิ่นว่าหูบ่ดี
มันดังซั่วอยู่ข่อยก็เสียคือกัน
สิให้เสียน้ำติอีโซ
แปดสิบเก้ายี่สิบนี่
ถ้าเราสเต็กต่ำมันบ่ได้ปานใด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง
บ่ได้ก็เสียอยู่ดอก สามสี่หมื่น
แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ใบตำเดียวนะเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แต่ก็เต็งต่ำ
เจ็ดแปดเก้า
ตาม
หมื่นหนึ่ง
สิบ
มือหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครับ
เจ้าหาใบข่อยเสียหาใบเพราะหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
เออ
สองสามสี่ห้าเอา
เต็กต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ตำเดียวยี่สิบสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
แปดเก้าสิบเอา เสียคือกันแหละข่อยก็ได้
เฮ้ยอย่าไปเสียแล้ว
สิบห้าสิบหก
ข่อยก็เสีย
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ดังสวกแล้วข่อยนึกว่าจะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หก อ๋อเสียงหกไหลนี่ว่ะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
แปลว่าที่แหละว่ามันเสียงสามเสียง
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสามยี่สิบสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบผู้เสียก็เป็นเจตบาททีเอารถเพิ่นว่า
เอาหามแล้วบ่ฟังอย่าไปเอาเจยังว่าอยู่
เสียนิดเดียวบ่เสียหลายหรอก
โอ้เสียหกหมื่น
อืม
หกหมื่นบ่
หกเจ็ดหมื่นพุ่น
ปาติโต
จะเรากะสี่สามสิบสองเก็บหมื่นสองไปแปดเก้าหมื่นสองไม่เยอะหรอกเก้าหมื่นสอง
มันเยอะอยากจะไม่ถึงเสียงซะหน่อย
เออไม่ถึงแสน
มาดีแท้ เอาไปละ
อ่าไปกากขาสาม
โอ้ย
มานี่หาสามได้เล่น กักสองเอียวนี่นี่นี่แนวได้เล่นหาสาม
หกใบ
อยู่เอียวเดียว
เอาไหมมาเอาไหม
ทั้งหมดหวานยาวหกห้าสามกักหกห้าเรียกกับหกสูงหาสูงไป
ได้เล่นได้จ้ะมั้ยตาเนี่ยข่อยเอาเอง
หกห้าสามกักหกห้า
ตั้งเอาเองน้ำมันเนี่ยมาก
บ่ข่อยเอา
เอาตัวกักไหมข่อย
เอาสนะจะกักเจ้าสิเอาไปใส่
จะกักหยัง
ข่อยว่าสิได้เล่นอยู่
กักกักหกห้า
จะกักหกหาไปเต็งต่ำเบิด
อืมโอเค
อ่า
เอาเปิด
ตัวเล่นตัวนี้อยู่คือเก่าเสร็จข่อยโลดเจ้ามาดู
อืม
หกห้าสามกักหกห้า
โพด สองกับเอียวเจ้ามาดูเจ้าโดนข่อยโลดตัวเก่าบ่เจ้าเจ้าเรียบร้อย
น่ะ
เจ้ามือก็เฮ็ดจังซี่
อย่ายามมาตัวเก่าบาดนี้เต็มเต็ม
เออ
เต็มเครื่อง
นั่นแหละของเจ๋
เดี๋ยวเจ้านับให้ข่อยแหน่ตัวกักตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวนับเนี่ย
เออ
ต้นนี่มันได้พะโล้เลยนี่
นับนับอย่าต่ำมึงจังไว้นะ
หนึ่งสองสามสี่
มาดู <laughs> เจ้าต้องโดน
ปาดอยู่พื้นหมด
สิบหก
งามสามเทื่อรวดไหม
อืม ของเก๋สิบของเพสิบหกใบวะ
อืม
ตำเอียวสิบหกใบตำสองเท่าไหร่วะเป็นเป็นอะไร
เนี่ย
สิบใบ
สิบใบ
อันนี้เจ้าลงเท่าไหร่เนี่ย
โอเคหมื่นหนึ่ง
อืม หมื่นหนึ่งบ่
โอ้ยหมื่นแปด
มันแม่นหมื่นมึงบ่มันคือปึกใหญ่ถ้าเจ้าตัวข่อยล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หมื่น หมื่นแปดหมื่นแปดหมื่นแปด
ไปเอิ้นแฟนเราเว้าอยู่
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดขึ้นมาหมื่นหนึ่งเนาะ
หมื่นแปด เออหลงอืม
หมื่นแปดได้พะโลตัวนี้เต็งหมื่นหนึ่ง
อันนี้
ไปอยู่ต่ำเบิดตัวนี้
อันนี้หกสองสี่หกสองสิบสองสามหมื่นสองอันนับใส่กันเนี่ยตำเอียวกับตำสอง
เออมันราคาเดียวกัน
แต่สองเอียวเดี๋ยวอยู่เสร็จแล้วบัด
นี่ดิ
เออสองเอียวกับมาติละ
เท่าไหรแล้วก็
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองเป็นหกหมื่นสี่
สาม
อืม
หกหมื่นสี่เจ็ดแปดเก้าเก้าหมื่นสี่
มันทำไหมเนี่ย
ไปนับไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสี่หกสอง
เอาว่าสามหมื่นสองเนาะ สองหมื่นหก
สี่
สองหมื่นหก
หกสองสิบสองเป็น
สองหมื่นหก คือ
สองหมื่น
ห้าหมื่นหก
ว่าสาม
สองหมื่นหกก็เป็นห้าหมื่น
คือว่าสามหมื่นสอง
ห้าหมื่นหก
สอง
เอาว่าสามหมื่นสอง
บ่าวพี่เนาะ
ห้าหมื่นหก
สองหมื่นหกเนี่ย
ก็นับรวมที่ใจายเดี๋ยวห้าหมื่นหก
แม่น
ห้าหมื่นหกหกหมื่นหก
มันแมนบอ
สองหมื่นหกก็จ่ายห้าหมื่นสอง
อันนี้สองหมื่นหกจ่ายค่าห้าหมื่นสองนี่นี่นี่
ห้าหมื่นสองบ่เออนี่
ห้าหมื่นสองหกหมื่นสองเจ็ดหมื่นสองแปดหมื่นสองอ่ะ
แปดหมื่นสอง
แปดหมื่นสอง
เออแปดหมื่นสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้ของเก๋บ่ต้องไปนับ นับให้เก๋ สองหมื่นแปด สามหมื่นแปดของเจ๊
เก้าหมื่นสองอ่า
เก้าสิบ
อันนี้ทั้งหมดมัน
สองสามสี่ห้า
สามหมื่นแปด
หนึ่งสองสามสามหมื่นแปดสามหมื่นแปด
หกเจ็ดแปด สามหมื่นแปดเก้าสิบอ๋ออันนี้สามหมื่นแปดนะเจ๊
อืมเจ๊สามหมื่นแปด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดพัน
ปาดเขาเสียอะไร
เจ้าแล้วบ่ต่ำกว่าแสนห้า
ยี่ห้ายี่สี่
ไม่ได้ดอก เครื่องบินยังมีอยู่
ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบไป
เออ
ไปก็ยังยังกี่ไข่เนี่ยไหมไปถึงสองเยี่ยวสักไร
หนึ่ง
ว่าจะสิขายดิ
เออ
สองไปสองพัน
จะสิขายหรือจะสิหนาว
ต่ำหมื่นหนึ่งเต็งสองหมื่นหนึ่ง
สองสามสี่
มีอะไร
กักสองเยี่ยว
ห้าหกเจ็ดแปด
กินวะ
หมื่นหนึ่ง
เก้า
โอ้กักสองเยี่ยวเท่าไหร่หมื่นแปดวะ
สองสิบสามสิบสี่สิบ
อืม
เอาไป
แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เต็มเต็มแล้วพอรู้ เจ้าขึ้นไว้ซะก่อนเจ้าจะเสียเท่าไหร่
อันนี้สามสิบ
อีกห้าหมื่น
ไปอีกห้าหมื่น
โต๊ดสองเยี่ยวหกใบต่ำสองสิบใบ
สิบหก
ทั้งหมดเนี่ยมันสองหมื่นหกอ่ะ
สองหมื่นหกเลยนะสิบใบสิบหกใบ
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นไปอีกหมื่นหนึ่ง
อีกหมื่นหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าสิบบอกแล้วใครเอาหอดสามตาคน
โอ้เจ้ามือ
ใจมาใจมา
โอ้ยนาย
อย่าชัดชา
นายเจ้ามือได้บ่ที่นี่
บอกให้ไล่ไว้ทาแล้ว
ฝีมือข่อยมันดีอยู่แล้วมันบอกสามตาเลี้ยงกันก็มีบอกแล้ว
เอาเต็งสองสองเอาเต็งเต็งสองไปก่อนเนาะเต็งสองหมื่นหนึ่งได้สามหมื่น
เนี่ยตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เห็นไหม
อืม เอาเอาตัวเต็งไปก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งสอง
โอ้ยอันนี้ ซื้อมาหลายซื้อมาดี
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ๊บ่เห็น เว้นหนังสือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็ง
ไอ้ยัง ซื้อปลาตั้งโกก็ยังมาอยู่
บ่ได้ฟังเลยย่างไปย่างมา
สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอันนี้กักสองกักสองต่ำสิบแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเอาจบ
เต็งต่ำ
ไปเต็งต่ำหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ออกตรงตามใบสั่งบ่ กินกาแฟเนาะ กินกับโอวัลตินก็แซ่บ
ข้างนอก
เต็งต่ำเข้าไปหมื่นหนึ่ง
เต็งต่ำของเจ๊วะเอาไหม
แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ยี่สิบหกใบ อืมตำเอียวตำสอง
อันยี่สิบหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ตำเอียวเจลงจากวัด
สิบใบ
สิบสิบเอ็ด
สิบใบวะ
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอา
ใส่อีกสี่ใบ สี่สิบหกอ่ะ
อันนี้
สามสามหมื่น
สิบใบก็ได้สามหมื่นอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืมมันอยู่หันอีก
เจ้าได้สามหมื่นเจ้าสิอยู่ในหันหกจังไหนเดี๋ยวนี้
เจ็ดแปดเก้าสิบ สี่หมื่น
โอ้ ที่เหลือของข่อยลงตัว
สี่หมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โต๊ะหกวัน
หกใบก็จะเป็นหยังเจ้าก็ได้แค่สามหมื่นเจ้าสิมาเอาหยังอีก
เจ็ดแปดเก้าสิบ ห้าหมื่นหนึ่งสองห้าห้าหมื่นสองละอ่าห้าหมื่นสองครบ
ลงหมื่นหนึ่งก็ได้สามหมื่น
แล้วก็สองเอียว สองสามสี่ห้าหกสองเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตำสองเจ้าได้ลงบ่
แปดเก้าสิบ
ไม่ได้ลงแม่นบ่
บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาครบ
เมื่อได้บ่
แทงไว้แทงไว้
ป้าดโถ
เมื่อได้บ่
แทงอีกแบบสองเอว
คักเถอะวะ โอ้ยจะมือคือเฮ็ดคักเถอะวะ
คือเฮ็ดอ้ายคักแท้
คือเฮ็ดอาย
มาดู
ล่ะ
คักแค่คนสวย
เดี๋ยวมากินน้ำเนี่ย
เออเกือบเป็นเหมาคืนแล้ว
มาดูดู
ซื้อหักซื้อเนี่ยอืมกินได้บ่
เอียงเนี่ยโอ้
ปลาไม่มีก้าง
ปลาไม่มีกล้าง
มาดูดู
มีแต่แป้งล้วน
สองเอียวนี่ใส่เลยเต็มเครื่อง
อืม
ๆดูที่ว่าจะทำลายสถิติหรือเปล่าสี่รอบ
เบิดถุงแน่นอนเจ้าจะมาดู
กันได้
ห้าสามตำสามตำเอียวทำมาหาไปเต็งสี่
มันบ่แซ่บ
สี่กับสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเสียบนะจุหัวเจ้ายังมาแลกยังเสียบ
เดี๋ยวเบิ่งธงก็ฮู้
เต็งสี่เอาสี่
มันแซ่บ
นิ่งยังนิ่งยัง
ต่ำ
ตัวนี้ก็ซาวบาทธงหาเหือน
อืม
ขายถูกแล้วแบบอันสบอกมันแถม
ทำสอง
มันแซ่บ
ตำสามอืมสามเดียว
มาเต็งสองสองตำ
นิ่งยัง
ตำสี่เต็งสี่
โอ้
เอาฟังเด้อ
แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอา
เนี่ย
เอาวะ
ที่เกี่ยวกับตำนี่บ่เอาเนี่ยตำสามตำเอี่ยวเต็งตำบ่เอา
อืม
เนี่ยตัวตดเนี่ยเอาเบิดเลยซุมเนี่ยตำสามครบยัง
ยัง
ครบแล้ว
ตำสาม
ตำสามสิบห้าใบ
สิบใบ
อ๋อสิบบ่
อืมอยู่ตำสามสิบใบที่เหลืออยู่ตำเอี่ยว
อ๋อ
อืม
ตำสามสิบใบที่เหลืออยู่ตำเอี่ยว
ตำเอียวข่อยจะจักใบวะ
นี่ไหมเปิดไหม
ของข่อยลง
ใบเดียวเอาใบวะ
หกใบ ข่อยลงเจ็ดใบข่อยลงเจ็ดใบ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง
ข่อยลงเจ็ดใบเปิดเลย
ลงสิบห้าใบหกหกสอง
เรียบร้อย
บอกแล้วว่าเรื่องอะไร
บอกแล้วให้เพิ่นกิน
ป้าดโถ
เอาติ่งสองข่อยยังได้อยู่
เจ๊ไปแล้วเนี่ย
เรียบร้อยสักค่อยข่อยมาอยู่ติ่งสองอีกซะ เย่
ข่อยข่อยอยากหยังวะข่อยอยากซีเนาะ
อย่านิ่ง ติ่งสองข่อย
ถือคนตายเออเอาใจ
ยังมีสองอีกเนาะ
เจ๊เป็นตองหก
สองยังวะติ่งสองอีกนะน่ะเรียบร้อย
อืม
สองเอียอีกแล้ววะ
อืมดี
เจ็ดยังเจ๊ไก่ตีนี่ล่ะ <laughs> สวนกันย่องเงี้ยย่องเงี้ยอยู่
อ้าวเต็งสี่อ้าวอ้าวบ่ทันได้ออกจักเทื่อดอกสองสามสี่
ตำเอียว
ออกอยู่ด้วยล่ะ ตาสองตานี่แหละบอกให้ออก
ตำเอียวสิบใบตำสามห้าใบ
เอาไปเต็งสี่เนี่ย
นี่บ่
อืม
อืมตำสามตำเอียวสิบใบตำสามสิบใบสามเอี่ยวสามใบ
นี่ยัง
เต็งสี่แยกเต็งสี่เต็งต่ำ
อืม
จบอืมพอละเท่าไหร่สามเอี่ยวสี่ใบ
สี่ใบ หกใบสี่ใบ มีแต่ตัวนี้หกใบ
อืม
ต่ำสี่ต่ำสามยังละครึ่ง
อืม
เป็ด
มาเลย
ใช่ไอ้รถไต่ตำตำเอียวข่อยได้เจนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไม่ มันบ่เกินบ่เกินหรอกเลย
สิบเอ็ดจ้ะ
ก็ใส่นี่ให้มันเต็มที่แล้วก็ใส่นั่น
อืมใส่นี่สิบใบ เอาง่าย เอาใส่นี่สิบใบ ที่เหลืออยู่ต่ำสี่เด้อ
ยังนี่เจ๊
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อืม
โอ้เจ้าเนาะ
เพราะมันตายได้ขวดแต่ได้หัวหัวเฮ็ดจำได้ว่าตอนนั้นมันออกสี่สี่สาม
เปิด
อ่าสี่สาม
น่ะ เท่าไหร่
อืมอยากเต็งสี่สองหมื่นวันนี้เป็นเต็งต่ำครับ
กินเบิดคือเก่าอาจารย์กิน
สิบ
เด็ดเออเจ้
มาของของข่อยลงหยังเนี่ยวะ
ไม่หู
ฮะ
สามเหลี่ยมสิบเอ็ด
สาม
ข่อยลงหยัง
สี่สาม ยังยัง
สองสามสี่
สองสามสี่เดียวสิบสามใบ
โอเค สิบสามใบ
อืม
ขออยากจะถ้าเต็งสี่สองหมื่นไปไปไปเต็งต่ำกับอยากที่
เต็งสี่สองหมื่น
กับอยากสี่ต่ำ
อืม
ไปใช้ต่ำเดียวต่ำสาม
นั่นแหละ แค่นั้นละ
ไปสามสี่ห้า
เธอเล่นอะไร ไม่ถูกงงไปเลย
อืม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 หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เว้ย ข่อยเต็งหยังฮะ
เต็งตามมาปล่อยมาอันใหญ่มาใส่เต็งสี่
ข่อยเต็งหยังวะ
เต็งต่ำเต็งต่ำเต็งต่ำ
เต็งตาม
คือเต็งสองเนี่ย
พอใหญ่มาใส่เต็งสี่เต็งสี่แล้วก็ใหญ่มาใส่เต็งต่ำอีก
แม่นบ่
เสียปะแม่นพอใหญ่เองพอใหญ่จากต่ำมาใส่สี่อืม
ข่อยเต็งต่ำบ่เจ๊ งงว่ะ
งงกันบ่ถึงเนาะอ่านไว้บ่ผิด
เต็งต่ำตัวต่ำเอียวเนาะหั่นเนาะ
คิดคิดให้คิดหาตัวใดไอ้เจียนั่นแหละ
แม่นบ่
แม่น
ข่อยเต็งต่ำตัวต่ำเอียวเนาะ
อืม
นี่แม่นั่นแหละ
บ่ข่อยงงว่าข่อยเต็งหยังเท่านั้นล่ะ
จากตัวตามยาวเนี่ยเอาขึ้นมา
เต็งต่ำแม่นบ่บ่ข่อยบ่ได้ถามตัวโต๊ดข่อยถามตัวเต็งข่อยเต็งหยัง
เต็งต่ำยังบ่
ข่อยอยู่ระหว่างเต็งสามกับเต็งต่ำนะข่อยข่อยยังงงอยู่ข่อยบ่ได้เต็งดอกซี่ข่อยระหว่างเต็งสามเต็งต่ำข่อยเต็งหยังวะ
ข่อยก็เลยสิแทงบ่ถือ จักข่อยว่าสิเบิ่งอีหยังแล้วมันเต็งสองนี่ล่ะว่า
เจ้าเอาอย่างมาใส่ต่ำเจ้าวะ
คิดอะไรไม่ถูกก็เต็งสอง
เราอยากสามมาใส่ต่ำหรือเปล่า
บ่อยากสี่
บ่บ่
จังซี่บ่
นั่นล่ะอยู่ระหว่างเต็งสามกับเต็งต่ำอะ
รอบแรกกันไหม
รอบแรกข่อย
บ่
อยากตำมาใส่สีแล้วอยากสีไปใส่ตำเบิดเราบ่ได้อยากอีก
เจ้าบ่ได้เต็งบ่
บ่เราบ่ได้เต็ง
บ่
ข่อยนี่เต็งข่อยข่อยว่าข่อยเต็งสามหรือเต็งต่ำแค่นั้นแหละว่าหันข่อยคิดอยู่
แต่ว่า
เต็งต่ำ
ก็ค่อยจำบ่ได้ว่าเจ
ข่อยนี่ย่างเองข่อย
เออเจแล้วเป็นอยากมือแรกอะมาเต็งสี่นะ
เจ้าเลยซีมาใส่ต่ำ
เจยักษ์ที่แรกบ่
อืม
อืม
แต่ว่า
มั่นใจ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นบ่
แต่ว่า แต่ว่าเราอยากตัวใดก็บ่รู้
อยากเอี่ยวต่ำกับเต็งต่ำ
เอากันนะกับหกสองตดพร้อมเออตดตดพร้อมพร้อม
ตัวละบ่
หาไปหกสองหกสูงเอาไหมเนี่ยแถวไหมหกสูงอะ
เอาแล้วเนาะ
ห้าใบอะ
มา
ห้าใบหกสองห้าใบ
หาไปสองเอียวสองเอียวอยู่พอปานนั้นเอ้าเต็มบ่เขาเจ้าบัดนี้คันเจ้าเอาไป
เอาแต่ซุ้มตัวตัว
ตัวเต็งนี่บ่ติ
บ่ขอไปกักหกสอง
ไปเอาไปสุดนี่
เออ เออเอามาที่นี่
อืม
เอามากักหกสองหกห้าสองเรือกับหกสูงห้าสูงกับอันนี้อันนี้กักหกสองหกห้าสองนะ
ได้เล่น ได้เล่นอยู่คือเก่า
โอเค
ตัวตดอยู่คือเก่าตัวกักปล่อย
โอเค
ข่อยก็มักสองมันติดสอง
หกห้าสอง
หกห้าสองคันคัน
แต่มัน
อ่า
มันเหลืออยู่ใส่
หกสูงห้าสูง
แต่มันบ่มีสองเลย
หกสูงห้าสูงเนาะ
มีแต่สี่น่านเห็นไหมน่านเห็นไหม
สี่สามหก
น่านเห็นไหม
หกห้าสอง
บ่มีหกห้าสอง
เขาบอกอยู่แล้วมันไม่มีสองอ่ะ
เหลือหกสูงห้าสูงอันนั้นปล่อยปล่อยไปข่อยเสียกับหกสองหมื่นหนึ่งเนาะที่ที่แรก
อืม
นี่ไม่คอยพี่
เอาเบิ่งดู นับมันมันเหลือเท่าไหร่
จะกล้าหกสองเอาไม่คอยสี่สองสี่พี่
เออเอามาให้เจ๊ว่าเจ๊เอาจากซองไปใส่สี่ซอง
เก้ายี่สิบ
อืม
อืม
ให้เจ๊
บาทนี้เต็งสี่คอยอีกไปเอาไป
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อืม
จะเอาไป
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบใบ
ไปอีกเอามาใส่สอง
สิบใบ
สิบใบเนาะ
ได้
เสียแค่หมื่นหนึ่ง
หก
พี่เอกเอามาใส่เลยเนี่ยหนึ่งสองสาม
ไพ่เอาสี่เข้าไป
ฮะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เพก็มาใส่สองแม่นติสี่
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ด
แมน
ซื้อมาบางอย่าง
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามหมื่นหกสูงอย่าสิว่าเจ้าเต็งสองก้อนหมู่พุ่น
เอา
คอยเต็งสี่
บ่เจ้าเต็งสองข่อยก็ได้เต็งสอง
มันอยู่ อยู่เต็งสองไอ้สองสองหมื่น
มันอยู่เต็งสองเบิด เจ้าอย่ามาโม้
อยู่นี่หมื่นหนึ่งนี่
เจ้าสมองบ่ดี
อ่า
อีหลีติ
ข่อยเห็นเจ้าเต็งสองข่อยก็เต็งสองน้ำก้น
เอาคอย คอยแทง
อันนี้
บัดทีนี้
สี่ต่ำมันสิไปเต็งสอง
บัดทีนี้เพิ่นเพิ่นไปยากของเจ้าของมาใส่สี่สองบัดนี้ข่อยก็เลยเอ้าเจ๊ยากของ
อันนี้คือคือใจยังนี่
หกสูง
หกสูง
มันเหลือแค่หกสูง
เก้าหกสองได้หรือเปล่า
กากหกสองข่อยได้ที่นี่
เก้าหกสองหมื่นหนึ่งเออแมน
อืม
คอยเล่นสี่ต่ำก็สิมันสิมากากสองต่ำ
ห่วยเจ้าเต็งสองเนาะ
มันสิมาเต็งสอง
ไปสร้างเจ้าแล้วหนึ่งสองสาม
เจเลน สี่ตำสองตำหรือเปล่า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเก้าหกสอง
สี่สองอ่ะเจเลน
คอยเล่นสี่สอง
ไปสร้างเจ้าแล้ว
แล้วก็เตะตัวสี่ต่ำ
บาทนี้ บาทนี้
เจเจเจตัวสี่ตำกับสองตำแล้วก็สี่สองบ่
บาท
บ่
หรือเปล่า
ยังอีกเนี่ย
สองต่ำบ่ได้เล่น
บาทยังอีก
มันจะมามาตะเต็งแต่จง
บาทนี้
บาทยังอีก ได้ยังอีกบ่มีแล้ว
ฮะแม่นบ่
เออ
หกสูงเจ้าเท่าไหร่อะที่แรกอะ
เจ๊เต็งสองติ
มันมีสองอยู่นั่นอยู่แล้วละสอง
สอง
ฮะ
ก่อนอ่ะ
กองบ่
มีหกสูงถึงหกวะ
มี
มีอยู่บ่
หกสูงกับกับหกสอง
เจ้า บ่บ่มีแต่ตัวหก
แล้วมีแต่อัน
มีแต่ตัวหกสองกับ
แมน
หกสองหาใบแล้วก็กักหกสอง
หกสอง หกสองกับหกสองเท่านั้น
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ยยัง
ไปเลยนะ
เจ๊เจ๊เจ้าเต็งสอง
เอากดเบิร์ดูเอา